สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการศาสนิดรายการที่หยิบเรื่องราวของศาสนาอย่างละนิดมาเล่าให้คุณฟังอย่างละหน่อย อย่างสนุกสนานนะครับสำหรับวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับศิริวัฒน์สายสุนทรจากงานศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและพิธีกรคู่ของผมนะครับ
ครับกับผมอาจารย์สุริยามากมูลครับจากคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครครับ
ครับอาจารย์ครับสำหรับวันนี้เราพบกัน ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ใกล้วันสำคัญทางศาสนาของเราอีกหนึ่งวันนั่นก็คือวัน
ครับ ครับวัน
มาฆบูชา
ครับมาฆบูชาครับ
นะครับอาจารย์ ซึ่งสำหรับเรื่องวันมาฆบูชาเนี่ยครับอาจารย์เราได้เคยคุยกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ว่ามีที่มาอย่างไรเช่นการเป็นวันเพ็ญเดือน3หรือเดือนมาฆะนะครับแล้วก็มีความสำคัญเรื่องของการมีพระสงฆ์มาชุมนุมถึง
ครับ ครับ
1,250 รูปนะครับแล้วก็เป็นวันที่มีการแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์แล้วสำหรับวันนี้อาจารย์มีอะไรมาเล่าให้เราฟังอีกครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องที่จะมาชวนคุยนะครับในเรื่องของ 1,250 รูปเนี่ยครับที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายเนี่ยครับท่านมาจากไหนแล้วก็ท่านเป็นใครอะไรเงี้ยครับ
นั่นน่ะสิครับอาจารย์เพราะว่าตั้งแต่เด็กเลยนะครับที่ผมเรียนเนี่ยเราก็จะเหมือนกับท่องจำกันมาว่าโอเควันนี้เนี่ยมีพระสงฆ์มาชุมนุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย 1,250 รูปซึ่งเมื่อเวลาผมอ่านเนี่ยก็จะรู้สึกเอ๊ะ1,250 รูปไม่ต้องมีการนัดกันใดๆจริงๆหรอแล้ว 1,250 รูปนี่คือ เป็นพระภิกษุที่ ทั่วทั้งประเทศหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์สำหรับ 1,250 รูปเนี่ยครับ มีเรื่องน่าสนใจยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆขอเท้าความไป ที่เป็นไทม์ไลน์ของพระพุทธเจ้าที่เผยแผ่ศาสนาเนี่ยครับจนมีพระอรหันต์เพิ่มขึ้นหรือว่าผู้ที่ได้บรรลุธรรมตามพระองค์เนี่ยนะครับก็เริ่มตั้งแต่ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ในวันวิสาขบูชาใช่ไหมครับพระองค์ก็มุ่งตรงไปที่เมืองพาราณสีที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเพื่อโปรดปัญจวัคคีย์นะครับปัญจวัคคีย์ได้บรรลุธรรมแล้วก็เป็นพระอรหันต์เพิ่มอีกละมีพระอรหันต์เพิ่ม ห้ารูปนะครับจากนั้นก็มีพระยศกรบุตรนะครับพระยศกรบุตรเนี่ย ก็ได้ชวนเพื่อนมาบวชอีก54คนรวมกับพระยศเนี่ยก็เป็น55นะ ในขณะนั้นมีพระอรหันต์เพิ่มขึ้น60รูป ในขณะนั้นคือหลังจาก วันอาสาฬหบูชานะครับวันที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมเป็นพระสงฆ์องค์แรกนั่นแหละครับ ทีนี้พอมีพระสงฆ์มีพระอรหันต์60รูปแล้วเนี่ย พระเจ้าก็ประกาศศาสนาเลย นะครับประกาศเลยประกาศว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงจาริกไปเพื่อยังประโยชน์ให้แก่ มวลมหาชนก็คือให้แก่มวลมนุษย์นะฮะยังความเจริญงอกงามใน ธรรมะของพระองค์เนี่ยให้แผ่ออกไปโดย เดินทางจาริกไปเนี่ยอย่าไปในทางเดียวกัน นะแต่ละองค์ให้ไปคนละทางเพื่อที่จะให้ศาสนาให้คำสอนของพระองค์เนี่ยเผยแผ่ไปให้กว้างที่สุด นะนั่นคือการเผยแผ่ครั้งแรกของพระพุทธเจ้าแม้แต่พระพุทธเจ้าเองเนี่ยพระพุทธองค์เองเนี่ยก็จาริกไปเหมือนกัน ก็คือไปอีกทางหนึ่งเหมือนกัน นะนั้นมี61รูป61องค์นะฮะรวมพระพุทธเจ้าด้วย1องค์พระพุทธเจ้าเนี่ยมุ่งตรงไปที่ไหนตอนนั้น หลังจาก60องค์เนี่ย เรียกว่า แยกกันออกไปแล้วเหลือพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็ไปตามทางของพระองค์
ตั้งต้นจากกรุงพาราณสี
จากกรุงพาราณสี
แผ่ออกไป
แผ่ออกไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระพุทธเจ้าเนี่ยก็มุ่งตรงไปที่เมืองราชคฤห์ เรียกว่าแคว้นมคธ ทำไมต้องไปที่นั่นเพราะว่าพระพุทธเจ้า ได้ให้สัญญาไว้กับพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นเจ้าเมืองของราชคฤห์เนี่ยครับว่าถ้าหากได้บรรลุธรรมแล้วเนี่ยก็จะนำธรรมก็จะกลับ มาสอนให้นะถ้าได้เห็นธรรมแล้วพระเจ้าก็มุ่งตรงไปแต่ในระหว่างทางที่พระเจ้าจะไปถึงเมืองราชคฤห์ที่แคว้นมคธเนี่ย นะพระเจ้าได้ มีโอกาสนะแสดงธรรมโปรดชฎิลสามพี่น้อง
คำว่าชฎิลนี่คือ
ชฎิลเนี่ยคือเป็นพวกฤาษีเป็นพวกนักบวชแต่ที่ใช้คำว่าชฎิลเนี่ยชอช้างดอชดาสระอิลอลิงเนี่ยคำว่าชฎิลหมายว่าคล้ายๆกับชฎาแต่ว่าคนนักบวชพวกนี้จะไม่โกนผมจะเอาไว้ผมตัวเองเนี่ยทำผมเนี่ย ขึ้นมาเป็นมวยผมให้เหมือนกับชฎา นะผู้ที่มีผมเหมือนชฎานะเรียกว่าเป็นนักบวชพวกหนึ่งเรียกว่าฤาษีพวกหนึ่งจำพวกหนึ่งโดย ชฎิลเนี่ยมีอยู่3พี่น้องแล้ว3พี่น้องเนี่ยสามคนเนี่ยสามชฎิล3ตนเนี่ยก็มีบริวารของตัวเองคือมีลูกน้องของตัวเอง
ที่เป็นฤาษีเดิมอยู่
เป็นฤาษีเดิมนะฮะก็คือสามชฎิลก็ว่าพูดง่ายๆว่าฤาษีสามคนเนี่ยนะฮะก็เรียกว่ามีพี่ใหญ่ชายกลางแล้วก็น้องเล็ก นะก็เป็นพี่น้องนะครับพี่น้องกันทีนี้ ชฎิลสามพี่น้องเนี่ยมีบริวารรวมกันเนี่ย 1,000 คน นะฮะคือ อุรุเวลากัสสปะชฎิลเนี่ยอยู่ในตระกูลกัสสปะคือเป็นตระกูลของเขานะครับ ชฎิลผู้ที่เป็นพี่เนี่ยชื่อว่าอุรุเวลากัสสปะมีบริวาร500คน นะผู้ที่เป็นคนกลางเนี่ยชื่อว่านาทีกัสสปะมีบริวาร300คนแล้วก็ ผู้ที่เป็นน้องสุดท้องเนี่ยก็คือขยากัสสปะมีบริวาร200คนคือมีลูกน้อง200คนรวมกันแล้วเนี่ย 1,000 คนพอดี
ครับ
พระเจ้าก็ไปโปรดก็คือไปเผยแผ่ นะชฎิลทั้งสามพี่น้องเนี่ยแล้วก็ รวมกัน 1,003 คนเนี่ยนะครับก็ เรียกว่าเป็นลัทธิบูชาไฟ ก็คือจะบูชาไฟเป็นหลักนะจะบูชาเรื่อง ไฟนะฮะเอาไฟมาบูชาว่าไฟคือเทพเจ้า คือเคารพศรัทธาในเรื่องของพิธีบูชาไฟเป็นหลักเลย นะพระเจ้าไปสอนยังไงก็ไม่เชื่อ นะพระเจ้าต้องใช้ อิทธิฤทธิ์หลายอย่างนะต้องใช้การแสดงปาฏิหาริย์ ในการโปรดหรือว่าในการเทศให้กับชฎิลเนี่ย เคารพหรือว่าศรัทธาในพระเจ้าในสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าก็ทำสำเร็จ พอทำสำเร็จแล้ว ชฎิลสามพี่น้องพร้อมกับบริวาร 1,000 คนก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลย นะมีจำนวน 1,003 คน วันนั้นก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้น 1,003 องค์หรือว่า 1,003 รูป นะหลังจากที่พระองค์นั้น ได้ โปรดแล้วก็ทั้ง 1,003 รูปนั้นเนี่ยได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลย พระเจ้าก็เลย ทรงบวชให้ นะด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ก็หมายความว่าพระเจ้าบวชด้วยพระองค์เองหรือว่าพระเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้หลังจากที่โปรดชฎิลสามพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพระเจ้าก็มุ่งตรงเข้าไปที่เมืองราชคฤห์ นะแคว้นมคธนะครับพอเข้าไปแล้วก็ได้ไปที่ไปพักอยู่ที่ป่าไผ่ของพระเจ้าพิมพิสารการต่อมาพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็ได้ถวาย ป่าไผ่ นะให้เป็นวัดเรียกว่าวัดเวรุวัน จึงเป็นวัดแรกในพุทธศาสนานะครับก็คือเกิดขึ้นที่เนี่ยครับที่เมืองราชคฤห์ ทีนี้ หลังจากที่พระพุทธเจ้าเข้าไปที่เมืองราชคฤห์แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่า ก็ มี ผู้ที่ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็คือ เรียกว่าพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเกิดขึ้นที่เนี่ยครับที่เมืองราชคฤห์นี้ก็แต่ก่อนที่จะเป็นพระสารีบุตรนั้นเนี่ยท่านชื่อว่าอุปติสสะ นะก็ เป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นเพื่อนรักกันกับโกริตะ อุปติสสะกับโกริตะเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันแล้วก็มีบริวารอีก250คน นะเมื่อทั้งสองเนี่ยได้มาบวชในพุทธศาสนาศรัทธาในพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุธรรม พอได้บรรลุธรรมแล้วก็ชวนให้บริวารเนี่ยมาบวชด้วยบริวาร250คนจึงมาบวชปรากฏว่าบริวาร250คนเนี่ยก็ได้บรรลุธรรมเช่นเดียวกัน นะ
อือฮึ
และ ปรากฏว่าทั้งหมดก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด นะ ก็จึงมีพระอรหันต์เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นอีก250รูป บวกกับ อุปติสสะกับโกริตะซึ่งการต่อมาเนี่ยอุปติสสะก็คือพระสารีบุตรโกริตะก็คือพระมหาโมคคัลลานะที่เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้บรรลุธรรมตามเป็นพระอรหันต์ด้วยเพิ่มมาอีก2 นะจึงเป็น252
ครับ 252เอ๊ะเมื่อกี้เรามีอยู่แล้วทดไว้ในใจอยู่เมื่อกี้ ของชฎิลสามพี่น้อง
1,300
1,000 กับอีก
กับอีก 3
3แล้วก็ของพระอุปติสสะพระโกริตะอีก
52 รูป
252 ก็ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นก็น่าจะเกิน 1,250
เกิน <laughs> ก็ถ้ารวมกันเนี่ยก็จะเป็นพระอรหันต์ที่เมืองราชคฤห์เนี่ยก็จะมีพระอรหันต์ 1,255 รูป
ใช่ครับ
นะถ้า 1,300 บวกกับอีก
2
252 รูปนะครับก็รวมกันเป็น 1,255 รูป
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นในวันเพ็ญมาฆะเดือน3เนี่ยครับอาจารย์มา 1,250 ก็ต้องแสดงว่ามีคนมาไม่ครบอย่างที่เราแซวเล่นมุกกันจริงๆว่ามีพระที่ไม่ได้มา
มีจริงๆครับนะก็ที่ พระอรหันต์ในขณะนั้นนะครับถ้าให้นับตามประวัติที่เกิดขึ้นเนี่ย60รูปแรก นะครับที่พระพุทธเจ้าได้ส่งไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่ไปคนละทิศคนละทางนั่นแหละครับ
จากป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน
ป่าอิสิปนั่นนะครับ
ครับ
นะฮะ60รูปแน่ที่แน่ๆคือ60รูปนี้ไม่ได้มานะปัญจวัคคีย์ก็ไม่ได้มา ปัญจวัคคีย์ไม่ได้อยู่ใน 1,250 รูปนี้นะครับ นะ 1,250 รูปนี้เนี่ยเป็น พระอรหันต์ที่อยู่ในแคว้นมคธที่อยู่ในเมืองราชคฤห์นี้ นะครับ
อ๋อลำพังเฉพาะที่อยู่ในเมืองราชคฤห์นี้เท่านั้น
ใช่ครับ ก็ชฎิลสามพี่น้องกับบริวารนะครับก็ 1,003 รูปนะครับแล้วก็ พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรกับบริวารอีก250รูปก็รวมเป็น 1,250 ที่เราบอกว่า ก็มีที่ไม่ได้มา
แต่ไม่ใช่พระหมาย
ไม่ใช่พระหมายแล้วก็ บางท่านก็บอกว่า
ไม่ใช่พระโมก
พระโมคคัลลานะนะก็คือพระมหาโมคคัลลาลานะนะลานะ
ไม่ใช่นะฮะ
ท่าน ไม่ได้ลาท่านไม่ได้ลาแต่จริงๆแล้วมีจริงๆนะครับ นะถ้าเกิดว่ามันมีหลายประเด็นนะครับพี่ป๊อปมันมีหลายประเด็นก็คือว่า ถ้าหากเรานับ 1,250 รูปเอาตามประวัติแล้วเอาตัวเลขที่ตรงเป๊ะจริงๆเนี่ยก็เท่ากับว่า พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรไม่ได้มาจริงๆและ
ไม่ได้มาจริงๆ
ชฎิลสามพี่น้องไม่ได้มาจริงๆก็ไม่ได้มาก็คืออุรุเวลากัสสปะ นาทีกัสสปะแล้วก็ขยากัสสปะไม่ได้มา
ซึ่งตรงนี้มีอธิบายไหมครับว่าเหตุใดทั้งสองทั้ง พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรแล้วก็ชฎิลสามพี่น้องที่ทำไมถึงไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มีอธิบายไว้ชัดเจนว่ารูปไหนไม่ได้มาไม่ได้มีอธิบาย นะไม่ได้บอกว่า5รูปที่ได้เอ่ยไปข้างต้นนั้นเนี่ยผู้ที่เป็น2สายเนี่ยนะสายแรกก็คือชฎิลสามพี่น้อง ก็ไม่ได้ระบุว่ารูปไหนมารูปไหนไม่มาแต่บอกว่าสายเนี้ย มา 1,000 รูป นะและก็สาย พระ สารีบุตรพระโมคคัลลานะสารีบุตรเนี่ยมา250ซึ่งอยู่ใน250นั้นเนี่ยอาจจะมีพระ โมคคัลลานะสารีบุตรก็ได้และใน 1,000 ในสายชฎิลสามพี่น้องเนี่ยก็อาจจะมีหัวหน้าชฎิลทั้ง3นี้มาด้วยก็ได้ เรียกว่า ลูกน้องอาจจะไม่มาก็ได้ที่อยู่ในสายท่านอาจจะขาดไป3รูปนะอาจจะสายนี้ขาดอาจจะขาดออกไป2รูปก็ได้แต่ อีกนัยยะหนึ่งนะครับพี่ป๊อบ อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่า ประมาณโดยนัยยะว่าบริวารท่านมีเท่านี้ ก็เลยเอาแค่บริวารเนี่ยมานับโดยที่ไม่ได้นับว่า มีที่เป็นหัวหน้ามาด้วยหรือหัวหน้าสายพูดง่ายๆนะครับหัวหน้าสายจะดินทั้ง3ไม่ได้นับ รวมอยู่ในนี้นะแต่ก็อยู่ในนั้นแหละ ถ้ารวมอยู่ในนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็น 1,255 นะแต่ที่เหตุที่ว่า 1,250 เพราะไปหมายอ้างอิงเอาจากบริวารที่ท่านมี นะฮะ ฉะนั้นเราก็ไม่อาจทราบได้ว่าในที่ชุมนุมสงฆ์ครั้งนั้นเนี่ยอาจจะมี 1,255 รูปก็ได้ นะฮะแต่ให้หมายเอาว่าเป็น 1,250 รูปเนี่ยคือบริวาร2สายนี่มารวมกันได้ 1,250 พอดีครับนี่คือที่มาที่ไปว่า 1,250 เป็นมายังไง
ครับอาจารย์
นะท่านก็จะได้เห็นแล้วว่า 1,250 รูปเนี่ยไม่ใช่ปัญจวัคคีย์ไม่ได้มาปัญจวัคคีย์ไม่ใช่ปัญจวัคคีย์ไม่ใช่พระยศกลบุตรนะและไม่ใช่60รูปนั้น นะครับ ใน วันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3เนี่ยหรือเรียกว่าวันมาฆบูชาเนี่ย จริงๆก็เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง นะครับเป็นวันที่ศาสนาอื่นเนี่ยเขาก็จะถือโอกาสนะไปที่เทวสถานศาสนสถานไปที่อาสมของอาจารย์ของเขาเพื่อไปฟังธรรมนะเพื่อไประลึกถึงครูบาอาจารย์ของเขาอะไรเงี้ยที่ศาสนาอื่นนะครับ
คือศาสนาอื่นที่เป็นหลักๆในยุคนั้นก็จะเป็นศาสนา
ศาสนาพราหมณ์นะครับเขาก็จะไปฟังธรรม ไปสนทนาพูดคุยกันอย่างเงี้ยครับ นะไปหาอาจารย์ของเขาว่าอย่างนั้นนะฮะส่วนศาสนาพุทธเราเนี่ยยังไม่มีวันพระเกิดขึ้น นะจริงๆอ่ะวันพระครั้งแรกที่เกิดขึ้นก็คือวันเนี้ย วันมาฆบูชานี่แหละ นะเกิดขึ้นครั้งแรก
เพราะอะไรครับอาจารย์ที่ถือได้ว่าองค์ประกอบที่ทำให้วันนี้เรียกว่าเป็นวันพระได้เป็นครั้งแรกเนี่ยองค์ประกอบคือ
จริงๆไม่ได้เรียกวันพระนะไม่ได้เรียกวันพระ คือ พอพระสงฆ์มารวมกันแบบนี้เนี่ยแล้วก็เป็นพระอรหันต์ด้วย แล้วทุกรูปเนี่ย 1,250 เนี่ยพระพุทธเจ้า บวชให้ด้วยพระองค์เอง ทั้งหมดเลย นะแม้กระทั่ง60รูปนั้นด้วย นะครับถ้านับถึง60รูปนั้นด้วยก็คือ ที่ส่งไปเผยแผ่เนี่ย นะถ้าเรานับ 1,255 ที่อยู่ในเมืองราชคฤห์บวกกับอีก60ก็จะเป็น 1,315 รูปใช่ไหมครับ 1,315 รูปแสดงว่าตอนนั้นเนี่ย นะในพุทธศาสนาเนี่ยมีพระอรหันต์เกิดขึ้น 1,315 รูปนะครับแต่ที่ไม่ได้มานั้นก็คืออีก65รูปที่ไม่ได้อยู่ใน 1,250 รูปนี้นะฮะนี้พอมารวมกันเนี่ยพุทธเจ้าก็แสดงธรรมเลยเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์เกิดขึ้นครั้งแรกแล้วก็พอแสดงธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพุทธเจ้าก็เลยหมายให้เอาว่า วันนี้แหละเป็นวันที่ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ได้ประกาศธรรมไปแล้วทีนี้พระสงฆ์เนี่ยนะเมื่อถึงวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเนี่ยก็จะต้อง โดยกติกาหรือว่าโดยกฎเลยว่า เป็นอันรู้กันเลยว่าทุกๆวันเพ็ญขึ้น15ค่ำนะพระสงฆ์ของพุทธเจ้าหรือว่าสงฆ์สาวกในพุทธศาสนาเนี่ยก็จะต้องมารวมกันเพื่อฟังโอวาทปาติโมกข์หรือมาฟังพระปาติโมกข์ นะฮะในวันนี้แต่ทีนี้เหตุเกิดขึ้นของวันพระจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นจากพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารผู้ที่ถวาย ป่าไผ่เนี่ยให้เป็นวัดแรกในพุทธศาสนาเนี่ยแล้วก็เป็นที่ชุมนุมสงฆ์ 1,250 รูปเนี่ยแหละ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ได้ทูลขอพระพุทธเจ้าบอกว่าศาสนาอื่นเขาก็มีวัน ของเขาเมื่อถึงวันเพ็ญเนี่ย นะพอถึงวันเพ็ญขึ้น15ค่ำบ้างคือ วันเพ็ญเนี่ย จริงๆเดือนหนึ่งก็มีอยู่ครั้งหนึ่งขึ้น15ค่ำแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า ข้างขึ้นข้างแรมเนี่ย มันก็จะมี ครึ่งพระจันทร์นะพูดถึงพระจันทร์มีพระจันทร์ครึ่งดวงกับพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์ครึ่งดวง ก็จะถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งพระจันทร์เต็มดวงก็จะถือว่าเป็นสำคัญวันหนึ่งและพระจันทร์ที่มืดเต็มดวงสว่างเต็มดวงนะก็จะถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งฉะนั้นจึงเรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมในเดือนหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่4วัน นั่นก็คือถ้าเป็น แรมก็จะเป็นแรม8ค่ำแรม15ค่ำถ้าเป็นขึ้นก็จะเป็น ขึ้น8ค่ำแล้วก็ขึ้น15ค่ำพระเจ้าพิมพิสารก็เลยทูลขอพระพุทธเจ้าว่าแต่ก่อนนับถือศาสนาอื่น พอถึงวันอย่างนี้แล้วเนี่ย ชาวพุทธทั้งหลายที่ตอนนี้หันมานับถือพุทธศาสนาเนี่ยก็ไป ไปหาอาจารย์บ้างไปเทวสถานบ้างไปสถานที่ที่สำคัญของศาสนาที่ตัวเองนับถือบ้าง แต่พอหลังจากมานับถือพุทธศาสนาแล้วเนี่ย พอถึงวันแบบนี้แล้วเนี่ยจะให้ไปไหนก็คงไม่ได้ไป ก็เลยทูลขอพระพุทธเจ้าว่า จากเนี้ยขอให้ พระพุทธเจ้าได้บัญญัติว่า วันข้างขึ้นข้างแรมแบบนี้เนี่ยเดือนละ4 ครั้งแบบนี้เนี่ยขอให้เป็นวันธรรมัสสวนะได้ไหม ให้พระองค์นั้นขอ อนุญาตพระองค์พระองค์ก็ทรงอนุญาตให้ว่า ต่อจากเนี้ย นะวันข้างขึ้นข้างแรมเดือนละ4 ครั้งต่อจากเนี้ยจะถือว่าเป็นวันธรรมสวนะ วันธรรมสวนะเนี่ยธรรมะแปลว่าธรรมสวนะแปลว่าฟังธรรมสวนะแปลว่าวันฟังธรรม วันที่เข้าไปฟังธรรมการต่อมาพวกเราก็เลยเรียกว่าวันพระวันพระเนี่ยแหละครับจริงๆแล้วคือวันธรรมสวนะ เราก็เรียกวันพระวันพระทุกวันนี้ก็เลยกลายมาเป็นวันพระซึ่งเดือนหนึ่งก็จะมีอยู่4 ครั้ง 4 ครั้งก็คือข้างแรมนะครับแรม8ค่ำ นะก็คือแรมก็คือ พระจันทร์ที่กำลังจะมืดแล้วแต่ว่าสว่างครึ่งดวงแล้วก็แรม15ค่ำเป็นพระจันทร์ที่มืดเต็มดวง นะขึ้น8ค่ำเป็นพระจันทร์ที่กำลังสว่างสว่างไปแล้วได้ครึ่งดวงส่วนขึ้น15ค่ำเป็นพระจันทร์ที่สว่างเต็มดวง นั่นก็คือเรียกว่าวันธรรมสวนะหรือที่เราเรียกว่าวันพระในปัจจุบันนี่แหละครับ สำหรับวันธรรมสวนะเนี่ยครับก็ยังมีชื่อเรียกอื่นๆอีกนอกเหนือจากที่เราเรียกว่าวันพระก็ปัจจุบันก็เรียกว่าวันอุโบสถนะวันอุโบสถศีลที่ พอถึงวันแรมวันข้างขึ้นข้างแรมอย่างเงี้ยที่เรียกว่าวันพระเนี่ยเราก็จะเข้าไปถืออุโบสถศีลด้วยนะแล้วก็ ขึ้น15ค่ำหรือว่าทุกๆ15ค่ำเนี่ยพระสงฆ์ก็จะลงอุโบสถนะก็คือฟังพระปาติโมกข์ก็จะมีพระสวดพระปาติโมกข์ด้วยนะใน วันสำคัญที่เรียกว่าวันธรรมสวนะนี้ด้วยครับ
ครับอาจารย์แล้วก็สำหรับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็เลยอยากให้อาจารย์ได้ฝากหลักคิดข้อหลักธรรมเนื่องในวันมาฆบูชาสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ครับในวันมาฆบูชาเนี่ยครับที่จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือโอวาทปาติโมกข์นะครับที่พระองค์นั้นทรง ประกาศเรียกว่าเป็นพุทธธรรมนูญก็คือเป็นหลักการวิธีการนะครับ ในการเผยแผ่พุทธศาสนาแล้วก็ในการปฏิบัตินะครับ ของพุทธศาสนาเลยเป็นอุดมการณ์ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย โอวาทปาติโมกข์เนี่ยคือ ในความหมายของคำนี้ครับเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์หรือว่าโอวาทปาติโมกข์เนี่ยแบ่งออกเป็น3คำนะครับ1โอวาทก็คือทำคำสอนนะครับ2ก็คือปาติปาติแปลว่ากิเลสที่ทำให้ ตกนรกหรือว่าตกเข้าไปสู่ความทุกข์นะครับแล้วก็3ก็คือโมกขะหรือว่าโมกแปลว่าการหลุดพ้นรวมกันก็คือโอวาทปาติโมกข์แปลว่าหลักธรรมคำสอนที่ทำให้พ้นจากนรกหรือว่าให้ยังให้พ้นจากทุกข์ได้นะครับนั่นคือความหมาย ของคำนี้แล้วก็พระเจ้าก็ได้ประกาศอีกมากมายแต่ว่าหัวใจหลักเนี่ยก็คือ ละเว้นความชั่วนะครับทำแต่ความดีแล้วก็ทำจิตใจให้สงบด้วยการทำสมาธิดังนั้นสิ่งที่จะฝากนะครับจะขอฝากเป็นพุทธศาสนสุภาษิตก็แล้วกันนะครับก็คือคำว่าอคตังทุกขตังเสยโยแปลว่าความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการศาสนิดของเราในวันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก ถ้าถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube งานศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมและอาจารย์สุริยานะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ